สวัสดีค่ะ Sps015 นะคะ คลิปที่สี่ค่ะ ครั้งที่แล้วเราจบงานไว้ถึงแถวที่สิบนะคะ ค่ะ ตรงนี้หลุดค่ะ ยังเป็นแถวที่สิบอยู่นะคะ ต่องานแถวที่สิบเอ็ดค่ะ พลิกงานกลับนะคะ ขึ้นโซ่สาม พลิกงานกลับ ถักตัวขั้นลายตัวแรกค่ะ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มนะคะ ขึ้นดอกตรงกลางเนี่ยนะคะ ขึ้นสามหลัก โซ่สามค่ะ แล้วก็หลักที่สี่ ห้า หก ค่ะ แล้วมาขั้นลายตัวที่สองนะคะมาที่ดอกตรงกลางค่ะ พันหัวเข็มแล้วขึ้นสามหลักนะคะ โซ่สาม แล้วก็หลักที่สี่ ห้า หก ต่อไปก็จะเป็นตัวขั้นลายตัวที่สามนะคะ พันหัวเข็ม แล้วก็ถักตัวขั้นลาย สองหลัก โซ่สอง แล้วก็หลักที่สาม หลักที่สี่ ค่ะ แล้วก็ไปดอกตรงกลางนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นสามหลักค่ะ โซ่สามนะคะ แล้วก็หลักที่สี่ ห้า หก ไปตัวขั้นลายตัวที่สี่เลยค่ะ เสร็จแล้วไปดอกตรงกลางนะคะ ขึ้นสามหลักก่อน โซ่สาม แล้วก็หลักที่สี่ ห้า หก ค่ะ แล้วก็ขั้นลายตัวที่ห้านะคะ แล้วก็ไปที่ดอกตรงกลางค่ะ ขึ้นสามหลัก ขั้นด้วยโซ่สามค่ะ แล้วก็หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หก ไปตัวขั้นลายตัวที่หกนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นตัวขั้นลาย ตัวขั้นลายจะเหมือนเดิมทุกครั้งนะคะ สองหลักแล้วก็โซ่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ แล้วก็มาที่ดอกตรงกลางค่ะ สามหลัก โซ่สามนะคะ หลักที่สี่ ห้า หก ตัวขั้นลายตัวที่เจ็ดนะคะ ไปที่ดอกตรงกลางค่ะ สามหลัก โซ่สาม หลักที่สี่ ห้า หก ขั้นลายตัวที่แปดนะคะ มาที่ดอกตรงกลางค่ะ ขึ้นสามหลัก โซ่สาม หลักที่สี่ ห้า หก ขั้นลายตัวที่เก้านะคะ จบแถวค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นที่หลักสุดท้ายเลย แถวที่สิบเอ็ดนะคะ ค่ะ ต่องานแถวที่สิบสองนะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ลายเหมือนกันนะคะ โซ่สามพลิกงานกลับ แล้วก็ขึ้นตัวขั้นลายตัวแรกนะคะ ดอกตรงกลางเหมือนเดิมค่ะ สามหลักนะคะ โซ่สาม หลักที่สี่ ห้า หก แล้วก็ขึ้นขั้นลายตัวที่สอง ไปที่ดอกตรงกลางค่ะ ขึ้นสามหลัก โซ่สาม หลักที่สี่ ห้า หก ขั้นลายตัวที่สามนะคะ ดอกตรงกลางก็ขึ้นสามหลักเหมือนเดิม โซ่สาม หลักที่สี่ ห้า หก ไปขั้นลายตัวที่สี่ค่ะ แล้วมาที่ดอกตรงกลางนะคะ หกหลักค่ะ ก็ขึ้นสามหลักมาขั้นด้วยโซ่สามหลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หก ไปขั้นลายตัวที่ ตัวที่ห้านะคะ ดอกตรงกลางค่ะ ขึ้นสามหลัก โซ่สามแล้วก็หลักที่สี่ ห้า หก ขั้นลายตัวที่หกค่ะ มาที่ดอกตรงกลางค่ะ ขึ้นสามหลักเหมือนเดิม โซ่สามแล้วก็หลักที่สี่ ห้า หก ขั้นลายตัวที่เจ็ดนะคะ ดอกตรงกลางค่ะ ขึ้นสามหลัก โซ่สามแล้วก็หลักที่สี่ ห้า หก ต่อไปขั้นลายตัวที่แปดค่ะ แล้วก็ ขึ้นดอกตรงกลางนะคะ สามหลักขั้นด้วยโซ่สองอ๋อขอโทษค่ะโซ่สาม แล้วก็หลักที่สี่ ห้า หก ขั้นลายตัวสุดท้ายค่ะ แล้วพันหัวเข็มค่ะขึ้นหลักจบงานนะคะ แถวที่สิบสอง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนลายนะคะแถวที่สิบสามเปลี่ยนลาย ค่ะ ต่องานแถวที่สิบสามค่ะ ก็ ขึ้นโซ่สามแล้วค่อยพลิกกลับงาน คั่นลายตัวที่หนึ่งนะคะ โซ่สองค่ะ แล้วก็มาขึ้นดอกตรงกลาง สามหลักนะคะ โซ่สาม แล้วก็ขึ้นหลักที่สี่ ห้า หก แล้วมาคั่นลายตัวที่สองนะคะ อ๋อ ขอโทษค่ะ เมื่อกี้ดอกตรงกลางเนี่ยค่ะ พอถักดอกตรงกลางเสร็จเรียบร้อยก็โซ่สองก่อนนะคะ ที่จะมาคั่นลายตัวที่สอง ลายขยายออกอีกนิดนึงนะคะ ดอกตรงกลางค่ะ โซ่สอง แล้วก็ขึ้นสามหลัก คั่นกลางด้วยโซ่สาม แล้วก็หลักที่สี่ ห้า หก โซ่สองนะคะ แล้วก็ขึ้นคั่นลายตัวที่สาม โซ่สองแล้วไปที่ดอกตรงกลางนะคะ ขึ้นสามหลัก คั่นกลาง โซ่สาม หลักที่สี่ ห้า หก โซ่สองนะคะ แล้วก็ขึ้นคั่นลายตัวที่สี่ ดอกตรงกลางค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นสามหลัก อ๋อ ขอโทษค่ะ ลืมตรงนี้อีกแล้ว ขอกลับมา ที่ตัวขั้นลายใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ โซ่สองค่ะ แล้วค่อยไปดอกตรงกลาง ขึ้นสามหลักนะคะ ขั้นด้วยโซ่สาม เสร็จแล้วก็หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หก โซ่สองนะคะ ขั้นลายตัวที่ห้าค่ะ โซ่สอง แล้วก็ขึ้นดอกตรงกลางนะคะ สามหลัก โซ่สาม หลักที่สี่ ห้า หก โซ่สองนะคะ แล้วก็มาขั้นลายตัวที่หกนะคะ โซ่สอง แล้วก็มาดอกตรงกลางค่ะ โซ่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หก โซ่สองค่ะ มาขั้นลายตัวที่เจ็ด โซ่สอง แล้วมาดอกตรงกลางค่ะ สามหลักนะคะ แล้วก็โซ่สาม หลักที่สี่ ห้า หก โซ่สองค่ะ แล้วก็ขั้นลาย ตัวที่แปดนะคะ แล้วก็โซ่สอง มาที่ดอกตรงกลางค่ะ ขึ้นสามหลัก โซ่สามนะคะ แล้วก็หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หก แล้วโซ่สองมาที่ขั้นลายตัวที่เก้านะคะ ตัวสุดท้าย จบงานค่ะ ก็พันหัวเข็มขึ้นที่หลักสุดท้ายนะคะ ขยายออกอีก ค่ะ ถึงแถวที่ สิบสาม นะคะ คลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะถักชิ้นหลังไปถึงแถวที่ ยี่สิบ ค่ะ พอถึงแถวที่ ยี่สิบ เดี๋ยวจะวัดวงแขนให้ดูนะคะ ว่าท่านที่ไซส์ใหญ่วงแขนขนาดนี้โอเคไหม ตัวเสื้อค่อนข้างจะเป็นแบบหลวมๆนะคะ สำหรับท่านที่มีพุงก็สามารถถักใส่ได้นะคะลายนี้ เพราะว่าตัวเสื้อจะทรง A ค่ะ ลายจะบานออก ค่ะ คลิปนี้ถึงแถวที่ สิบเจ็ด ค่ะ เอ่อ ถึงแถวที่ สิบสาม ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาเริ่มแถวที่ สิบสี่ นะคะ